สวัสดี FC เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็ มาพบกัน อีกวาระหนึ่งครับที่ ห่างหายกันไปจากคลิปที่แล้วนะครับก็ มีเวลามานำเสนอพระในวันนี้4องค์ด้วยกันครับเอาเป็น คลิปกันไปครับ EP นี้เป็น EP ที่122ครับก็เอาพอหอมปากหอมคอครับ4องค์ ก่อนว่ากันที่พระชิ้นแรกแล้วนะครับ เป็นพ่อร่วงเปิดโลก เนื้อชิ้นเงินกุเขาพนมเพลิงครับเป็นพระเนื้อชิ้นเงินเนื้อหามวลสารก็แบบชิ้นเงิน ทั่วไปครับก็จะมี ความ เป็นสนิมตีนกาเนื้อชิ้นเงินครับเป็นพระค่อนข้างจะ ฟอร์มพอสวยครับเป็นฟอร์มพอสวยแต่ว่าเป็นพระค่อนข้างจะดูง่ายนะครับนี่ครับเป็นพระดูง่ายมีหน้ามีตา นี่ครับช่วงนี้ก็เป็นบินจากกุ แหว่งตรงนี้นิดนึงนะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นพระค่อนข้างจะ น่ารักนะครับน่ารักถึงจะผ่านการใช้มาหน่อย มี ความสวยยังคงสภาพ เป็น พระที่ ยังมีความงามอยู่นะครับก็เป็นพระที่ น่ารักอีกชิ้นหนึ่งครับนี่ฮะ น่ารักอีกชิ้นหนึ่งปลอดก็ใสๆครับดูง่ายๆครับ ต่อไปก็มาดู รูปหล่อ ที่ใครๆต้องการครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพระยอดนิยมทั่วไปนี่เป็นพระที่ค่อนข้างจะ พลาดไม่ได้เลยครับหลวงพ่อเงินเป็นพระ ที่ใครๆก็อยากได้เป็นพระการตลาด ขายตั้งแต่100ถึงหลักล้านครับนี่ครับเป็นพระพิมพ์นิยมนะครับอยาก ได้ราคาก็ add ไลน์มาสอบถามราคานะครับ FC เพราะว่าพระ ราคาก็ ขออุบไปก่อนครับถ้าสนใจก็ทักมา สอบถามราคากันได้ครับเป็นพิมพ์นิยม รูปหล่อพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ FC ต่อไปก็มาดูสมเด็จหน่อยครับถึงจะเป็นพระหักองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆัง ถึงจะเป็นพระหักก็เป็นพระได้พิมพ์นะครับเนื้อหามวลสารนี้ก็ หนึบๆตามฟอร์มครับพระผิวสองชั้นเนื้อหามวลสารก็หนึบๆมีความใสมีความที่เป็นพระ สมเด็จนะครับข้างหลังก็ มี มวลสารจ้ำๆนะครับก็จะเป็นพระที่ตกผลึกมาแล้วเป็นพระที่ มวลสารขึ้นเป็นวันนะ แก่น้ำมันตังอิ้วเรียกว่าเนื้อจ้ำๆเนื้อจัดๆผุดๆแก่น้ำมันตังอิ้วแล้วครับ พระหักกองกลางพวกนี้นะครับ นี่ครับ ก็แร่มวลสารอยู่ข้างๆแร่มะขามแร่อะไรอย่างนี้นะครับเป็นพระค่อนข้างจะได้พิมพ์นะ ถึงจะหักสองท่อนมวลสารข้างบนก็ น่าสนใจครับนี่ เนื้อใสๆแบบ สมเด็จทั่วไปครับนี่ครับ วันนี้ก็อยากได้พระไปดูเนื้อก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ F4 ต่อไปก็เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น พระ เนื้อพิเศษครับเขาเรียกว่า เนื้อเมกสิทธิ์ครับพระสังฆจายนี่ เป็นพระมวลสาร ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระ ที่เด่นทางโชคลาภนะครับค้าขายร่ำรวย แต่ได้เนื้อพิเศษนะครับเนื้อพลิกดวงครับอย่างนี้เขาเรียกเนื้อเหนือดวงเนื้อดีครับเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ อันนี้ก็เป็นพระเก่าครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะ รองจากหลวงพ่อทับวัดอนงครับก็คือหลวงพระครูลืม วัดอรุณครับนี้องค์นี้เป็นพระสวยฟอร์มน่ารักครับ ส่องก็วันหน้าก็จะออกเขียวๆนะครับเขียวๆหนักมากครับทองผสมจะไม่หนักเท่านี้นะครับ น่าจะแก่ทองคำ เป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์นะครับองค์นี้พระครูลืม ก็เป็นพระที่เด่นทางโชคลาภ เมตตาค้าขายนะครับสนใจ add ไลน์เข้ามาสอบถามราคาก็ได้ครับ FC ที่เบอร์ 0857704527 นะครับ ฝาก กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจครับต่อไปจะได้หา พระมา ทำคลิปเยอะๆนะครับบ่อยๆนะครับถ้ามีการกดถูกใจได้เยอะๆเข้ามาดูเยอะแล้วกดถูกใจนี่ก็จะมีกำลังใจครับหาพระมา พูดคุยกับ FC ให้มีความ ต่อเนื่องครับมากขึ้นครับถ้าไม่ค่อยกดถูกใจเท่าไหร่ก็บางทีก็ไม่อยากจะมาทำครับไม่รู้มีคนดูหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ ยังเป็นช่วง ต้นเดือนมกราครับก็ยังไม่ค่อยจะหวือหวาเท่าไหร่เรื่องพระเครื่องก็ มาทำคลิปให้ FC ได้ดูในช่องทางนี้นะครับ วันนี้เป็นช่วงท้ายแล้วครับก็เป็นพระองค์สุดท้ายในวันนี้ก็ ขอฝาก FC เพียง4องค์เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็ add ไลน์มาสอบถามราคากันเอาละครับเพราะว่า ราคาก็อุบไว้ก่อนเพราะว่าเป็นพระที่ต้นทุน ไม่เท่ากันนะครับ จะบอกไปแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเป็นมีช่วงโปรดีๆก็จะบอกราคาตายตัวแบ่ง FC เหมือน ว่าราคาที่ ได้กำไรเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็มาแบ่ง FC ได้วันนี้ก็ขอทิ้งช่วงสุดท้าย FC เพียงเท่านี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับถ้า ได้ของมาใหม่ก็จะมาทำคลิปให้ FC ติดตามครับ คลิปนี้เดี๋ยวไปหาผ้ามาอีกครับเผื่อว่างๆจะได้มาทำคลิปต่อ คลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดี FC ทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านครับ